เอาละครับผมครับสวัสดีเป็นประจำครับวันเด็กครับวันนี้นะครับเราจะมาพาเที่ยวพาทัวร์เมืองลอสซานโตสกันและตอนนี้นะครับผมก็กำลังให้ทางกับตำรวจอยู่นะครับเขาจะไปจับโจรแต่ว่าดูเหมือนจะถอยรถมานานพอสมควรแล้วนะ พี่ไปได้แล้วครับนี่ใครสอนให้ขับรถมาเนี่ยเอาคุณผู้หญิงครับระวังนะครับเดี๋ยวตำรวจถอยโดนนะพี่ตำรวจครับระวังนะครับผู้หญิงครับผู้หญิง โอ้พลเมืองนะเฮ้ย วิ่งหนีไปแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เรามาทัวร์ถล่มแก๊งสเตอร์กันดีกว่านะครับ area สีแดงแบบนี้นะมันเอา เฮ้ยรถกูจอดอยู่ดีๆมึงมาชนรถกูทำไมฮะมันต้องตายมึงตายมึงตายแล้ว มันต้องอย่างนี้สิถึงตำรวจมากูก็คุ้มค่าที่จะได้กำจัดมึงไปก็ได้วะไม่สนใจเราหนีตำรวจแป๊บนึง โอ้ย รถกูแบบซ่อมมาตะกี้เองอะแน่จริงมึงเข้ามาเลยมากูจะอยู่แต่ในรถนี่แหละ <laughs> ยิงผ่านลูกกรง ยิงมันนั่นตายซะมามันจะมากี่แก๊งจะมากี่คนกูไม่แคร์นี่อย่าทำรถกูกระโปรงรถกูหายแล้วเห็นไหม ซ้ำซะอีกทีหนึ่ง มา อยู่ไหนอยู่นี่เองเหรอยิงผ่านลูกกรงซะอีกทีนึงอย่าเรื่องวิ่งทะลึ่งวิ่งทำไม มันต้องซ้ำซะให้หมดเอากระจกกูแล้วนี่เดี๋ยวกูซ่อมมาเยอะเฮ้ย โอ้ย แมนดาวใครจะดาวมาจะซ้ำมึงซ้ำให้หมดเลยตายซะ มาไอ้แก๊งสเตอร์มึงมาเลยอยู่ไหนอีกอยู่ตรงนั้นนะเองยิงแม่งเลยกูไม่ออกจากรถอะกูไม่มีวันออกเด็ดขาด ขนาดกูอยู่ในรถนี่กูจะกำจัดมึงได้สบายมากมาเรียบร้อยคืนนี้เราจะต้องไปทักราตรีครับเอาล่ะแถวๆนี้แหละมาเราจะบุกรังโจรซะให้หมดเจอที่ไหนกำจัดแม่งที่นั่นเอา วันนี้มีแต่คนไร้บ้านนี่ว่าโอ้ยไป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 เดี๋ยวจะยิงลูกหลงซะอยู่ไหนอยู่ไหนพวกเองอยู่ไหน เองไปหลบอยู่ไหน เอาเจอแล้วแก๊งแอทแทกนั่นมีซุ่มยิงมึงเปิดกูก็ต่อเลยแหละมาเพียบมาเพียบมาเลย เดี๋ยวรอบนี้จะออกจากรถขอจังหวะดีๆหน่อย ต้องซ้ำไข่ล้มแล้วต้องซ้ำ เดี๋ยวเถอะแอบหลบในเสาเหรอ เอาทางซ้ายก็มีทางซ้ายก็มีเหรอรถเราก็ลำบากเหลือเกินรถมันยาวไปหน่อยฮะออกมาดีกว่าโอ้ยยิงมันยิงแม่นเหลือเกินนะทีนี้นะ นี่นะ <laughs> รัวซะไม่รู้จักเอียปืนกลนะเอียปืนกลมาอีกแล้วไม่ใช่นะ คิดจะทำอะไรคิดจะทำอะไร เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ โอ้ยมาเป็นฝูงคนเดียวยังเอาไม่อยู่เลยโอ้เดี๋ยวกูก็จะตายแล้วเนี่ย <laughs> ลืมดูเลือดตัวเอง นี่แน่ มาเหลืออีกเหลือเยอะไหมตรงนี้เองเหรอตรงนี้นี่เอง เรียบร้อยไปอีกหนึ่งรังโอ้ระหว่างทางนี่โชคดีมากเลยอ่ะเจอรถแดงด้วยอย่างนี้ต้องจัดซะหน่อยแล้วคันนี้เหรอคันนี้มา เปิดแล้วเปิดแล้วมาหยุดแล้วใช่ไหมมันต้องมีคนตายในนั้นตายหมดหรือยัง อย่างนี้ต้องซ้ำก็ไปอีกยังอีกเหรอยังอีกใช่ไหมยังอีกเรียบร้อยครับจริงๆรถแดงเราจะต้องเอาไปทำลายนะฮะแต่ว่าไม่เหมาะมากเลยเอาอะไรเฮ้ย เป็นคนเฝ้าประตูอยู่ดีๆไม่ชอบออกมานี่ โอ้ ได้ของดีเอาไป ประตูนี่ก็กางซะเต็มที่เลยก็ไม่ปิดให้หน่อยนะ หนีตำรวจแป๊บหนึ่ง ไปยังไปแล้ว yes โอ้มีเอเรียแดงมาอีกแล้ว <laughs> จะต้องบุกรังแก๊งสเตอร์ก่อนที่จะทำลายรถนะฮะเราขอไปบุกที่นั่นก็เอารถเมล์บังอึ๊บ เอาละ เดี๋ยวแถวนี้ใช่ไหม จัดซะหน่อยจัดซะหน่อยเอานี่มันที่เดิมนี่หว่าเฮ้ยไม่เป็นไร ฮัลโหล ไหนวะอยู่ไหนอะ เห็นแวบๆใช่ไหมใช่แล้ว <laughs> มาเลยมาเลยอันนั้นนั่นมียิงโอ้โหกระจกกูแตกเปิดทางให้มันยิงซะงั้นอะ นั่นนั่นนั่นมาทางเดิมกูจำได้กูจำได้นี่ล้มลงไปให้หมดเลย ยิงอัดลงพื้นซะอีกทีหนึ่ง แย้มปืนกลจัดมันหนักๆเน้นๆเน้นๆแน่นอนอย่างใครลุกกูจะยิงให้หมดใครวิ่งกูจะสอย ไม่ใช่โหมดนี้สิกูจะไปเปิดโหมด cinematic ทำไมวะ เดี๋ยววันนั้น มากันเพียบมันก็ตายเป็นใบไม้ร่วงกันซะ นั่นแน่ เหลือแกคนเดียวแล้วเรียบร้อยฮะสบายสบายทีนี้เดี๋ยวไปหาทำเลเหมาะๆกันดีกว่า แถวนี้น่าจะดีครับกลางสี่แยกเลยเอาตรงนี้แหละเราจะต้องทำลายรถทิ้งนะฮะ ตามสูตรครับห่างมานิดนึงโยนไประวังลูกหลง โชว์ความเท่นิดนึง นี่เอามีลูกหลงจริงๆด้วย เอาใครร้องเอาโดนไหม้ต้องเป็นขอโทษนะคะ หนูขอโทษจริงๆค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจ ชิบหายแล้วตำรวจมาเดี๋ยวไปแล้วเว้ยกูไม่ผิดกูไม่ผิดว่าได้นั่นโอ้ยเกือบตัดหน้าเอามาเลยก็แล้วกันไปบน ลากอย ฟ้าเปิดสว่างงี้ก็ลองมาใช้มอเตอร์ไซค์ดีกว่านะเฮ้ยนั่นไงนั่นไงมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวเอามันเลี้ยวมาทางนี้พอดีแล้วเสร็จกูมอเตอร์ไซค์ห้างเอามานี่ตืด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 วอนเหรอ กูจะเอาโอเค ไปแล้วเว้ยนี่ต้องโชว์ยกล้อซะหน่อยแล้วตรงนี้แหละ ยกนานไม่ได้ครับเดี๋ยว หลุดขอบกันมาซวยเลย เฮ้ยพอดีเลย โอ้โห อะไรจะโชคดีปานนั้นวันนี้เรามาถล่มรังโจรได้หลายรังแล้วนะเราจะต้องล่อให้มันโผล่มาสักนิดนึงอ่ะ นั่นไงมาแล้วเดี๋ยวหาที่กำบังดีๆก่อนนะมอเตอร์ไซค์ไม่เหมาะอย่างยิ่งที่จะกำบัง ไม่ได้เอารถมาด้วย อันนี้น่าจะอยู่ได้นะโอเคตรงนี้แหละ โอ้โหอยู่ไกลพอสมควรนะโอ้โหโอ้โหมันมาแล้วมันมาแล้ว เดี๋ยวยิงตัดกำลังมันนิดนึงก่อนนะฮะอีแยมปืนกลมาแล้วว้าว เนี่ยโอ้โหยิงไกลก็ มันก็ไม่นิ่งเท่าไหร่ฮะเดี๋ยว ใจเย็นๆนะทุกคนอย่าวิ่งเร็วเหลือเกิน เอาละทางซ้ายก็ <laughs> ยิงตอนปีนบันไดตายทุเรศเกินไปนะบางที ตายสักทีสิไม่ตายแล้วนะ โอ้โหเหลืออีก13คนเลยเหรอ โอ้บางคนก็ตายยากยาก อย่างนี้ต้องส่องแล้ว มา ตรงไหนอีก เรดาร์นะมันเห็นแต่ตัวมันอยู่ไหน โอ้นี่ตรงนี้เองเหรอ <laughs> มาอีกมาอีกมา นั่นโอ้ไม่เอาข้างล่างก่อนข้างล่างเหรอใครคิดจะปีนบันไดร่วงลงมาเลย เอาละฮะโอ้โหโอ้โหยิงแม่นยิงแม่นเหลือเกินเนาะ เฮ้ย แน่แน่ เอาละฮะตอนนี้เหลือ3เอ๊อยู่ไหนนะ อาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ฮะหรืออยู่ข้างล่างวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรแวบๆ เดี๋ยวนี่นะ <laughs> ดักไว้อยู่แล้วมาอีกมาเหลืออีก2มันต้องอยู่แถวนี้แหละฮะ บางทีเราอาจจะต้องบุกเข้าไปเองนะไปแบบนี้มันจะชัวร์หรือเปล่าวะ <laughs> เฮ้ยเกราะก็ไม่มีเลือดก็เหลือครึ่งเดียว ต้องระวังเอาไว้อะเดี๋ยวอยู่ไหนครับ เอา fuck you fuck you มากูขึ้นเลยได้ยินแล้วขึ้น อยู่ไหน เอ็งไปไหนแล้ว น่าจะอยู่ข้างบนเดี๋ยวแวะดูข้างล่างหน่อยสิ ฮัลโหลฮัลโหล อาจจะอยู่ข้างบนนะ นั่น วิ่ง <laughs> วิ่งวิ่ง ไม่ทันแล้วไปแอบอยู่ไหนวะ ใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วฝนก็ตกอีก อะไรอะเอาตอนนั้นมีเอาเฮ้ยจะดูโอ้
Surprise, motherfucker.
หลบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ส่องใกล้ๆเลยอันนั้นน่ะเจอแล้วนี่นะตายซะสูตายซะซ้ำเข้าไปอัดเข้าไปอีกเรียบร้อย สิ้นสุดภารกิจไป โอ้โหเฮ้ยยากแล้วกูหุ้ยทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอเพิ่งรู้นะเนี่ย โอ้โหเปียกแฉะอับชื้นไปหมดเลยเดี๋ยวรอให้ถึงตอนกลางคืนให้ฝนหยุดตกก่อนดีกว่าฮะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาลุยกันต่อแม่พอดีเลยนะฮะเราเจอรถขนเงินพอดีเลยจัดซะหน่อยเอารถขนเงินเอาเงินมาให้หมดตำรวจมาทันทีครับเอาไงดีวะอุ้ยไม่ทันแล้วฮะเดี๋ยวไปดีกว่าเอารถแป้งไปด้วยเลย กูก็คิดได้นะมาเดี๋ยวดูซิว่าตำรวจกับเราใครจะเจ๋งกว่ากันมา ลุยกันเลยมาจะหนีไปได้สักกี่น้ำวะเนี่ยไปทางแคบๆเข้าไว้ครับพอจะได้ไม่เห็นเราไอ้รถขนเงินนี่ก็ช้าเหลือเกินอุ้ยมันมีฮออุ้ยใช่3ดาวนี่ว่าฮอมาชิบหายแล้วอุ้ยลูกกูจะหลบได้ไหมเนี่ย ประมาทมากเกินไปอุ้ยโอ้โหโอ้โห มันมาทั่วทุกสารทิศเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหยิงแล้วยิงแล้วโอ้ย โอ้ยรถมันช้าครับ <laughs> สงสัยจะท้าดวลไม่เป็นผลซะละเราน่าจะซวยแทนเอาละ ทำยังไงดี <laughs> ไปเรื่อยๆโอ้ดักทางเขาเสร็จอยู่กระเด็นไปนู่นเลย Damn man damn โอ้ what the hell man อย่าเพิ่งดิรถแล้ว โอ้ยข้างหน้าก็มีอีกมันเบียด ผมว่าต้องหาที่ลงแล้วแหละทำไงดีวะ โอ้ยแต่วันนี้ไม่เหมาะไม่เหมาะอย่าง <laughs> ดักเพียบเลยไม่เหมาะอย่างยิ่ง ผมว่าน่าจะจอดแถวนี้แหละ ไปแล้วไปแล้วแถวนี้ดีกว่า แล้วเราก็วิ่งไปเลยฮะทิ้งรถไว้นี่ก่อนอุ้ยเฉียว โอ้ยไอ้รถแดงเดี๋ยวกูก็มาคิดบัญชีกับมึงทีหลังแต่ตอนนี้ขอหนีตำรวจก่อนหาที่แอบดีๆ โอ้จะสลัดมันให้หลุดยังไงเนี่ยถ้าโดนจับได้นี่เสียค่าปรับแน่นอนโอ้ยวิ่งสุดฤทธิ์แล้วเนี่ยจะเหนื่อยอยู่แล้วนี่ถ้าตอนนี้ยังไม่มีอะไรดีขึ้นนี่จะว่ายหนีไปสุดขอบโลกเลย รอบนี้แหละฮะจะเอาเงินไปเลยรถแม่งไม่เอาไปละเปิดประตูดีกว่าเฮ้ยชับบัว เรียบร้อยระเบิด เอาละเว้ยเอาละเว้ยรีบเอาเก็บไว้หมดเอาละฮะได้มาแล้วได้เยอะไหมเนี่ยโอเคโอ้พอสมควรเลยนะเนี่ยรอบนี้ขอขึ้นรถบัสกลับบ้านดีกว่าเหนื่อยละเอาเดี๋ยวลุงลุงอย่าเพิ่งดิหนูยังไม่ได้ขึ้นเลยมาลุงเหนื่อยแล้วมาเดี๋ยวหนูขับเองนะ โอเคนะโอ้ดังตุ๊บเลยโอ้รักครอบครัวนะลุงนะอย่ากวนตีนอย่าหาเรื่องไปแล้วเว้ย <laughs> ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้ยึดรถเมล์คันนี้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> จุดหมายปลายทางของเราก็คือที่ไหนก็ไม่รู้ไปเรื่อยๆอย่าขวางทางไอ้รถบ้า ยิงแม่งเลยเบียด มึงรอดไปมึงรอดไปเห็นแก่ผู้โดยสารนั้นเนี่ย ท่านผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้เราได้มาถึงจุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพแล้วโปรดอย่าลืมเช็คสัมภาระทุกท่านก่อนออกจากรถ <laughs> ยังไม่ออกอีกเหรอ อย่างนี้เราจะต้องเปิดใหญ่สักนิดนึงนะครับเอาละครับผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนกันแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่คราวหน้าแต่ก่อนอื่นขอจากกันไปด้วยบทเพลงนี้